ครับก็สวัสดีนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูวิธีการโอนเงินเข้าแอปเป๋าตังค์นะครับ ก็มีหลายๆคนก็สอนอยู่ใน YouTube นะครับ ก็เข้าไปดูได้นะครับ แต่วันนี้มีเพื่อนๆผมเองเนี่ยมันก็อยากจะให้ผมทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้าง โอเค ก่อนอื่นเลยแน่นอนนะครับ เราต้องสมัครแอปเป๋าตังค์ลงทะเบียนอะไรให้เรียบร้อยนะครับ อันนั้นไปดูใน YouTube ได้เลยนะครับ หลังจากเราลงทะเบียนเสร็จแล้วเราก็มาติดตั้งแอปเป๋าตังค์นะครับเนี่ยตัวนี้นะครับเนี่ยครับ ติดตั้งเสร็จนะครับ เราก็ใส่พินใส่ถ้าใครมีพินก็ใส่พินให้เรียบร้อยนะครับ ครับเมื่อใส่พินมาแล้วนะครับ เราก็จะมาหน้านี้นะครับ จะมีคำว่า G Wallet Wallet สบมอะไรสบายมากอะไรก็ไม่รู้มันเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็เราไปที่ G Wallet เลยครับ กดไปเลย เห็นไหมครับ ตรงนี้จะเห็นปุ่มสีเขียวนะครับ จะเห็นว่ายอดเงินบนสุดนะฮะของผมนะครับว่ามันอยู่ที่ 323 บาทนะครับ ถ้าเราเปิดมาเราเห็นยอดเงินตรงนี้นะครับ คือเงินที่เราเหลืออยู่นะครับ เพราะฉะนั้น สมมุติว่า สิทธิ์ของโครงการคนละครึ่งอย่างเงี้ยครับเขาให้ 3,000 นะครับ ตอนนี้ผมใช้ไปประมาณ 200 แล้วมั้ง นะครับ เราก็เติมไปให้คุ้มเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเติมเงินไปอีก 1,000 บาทนะครับ โอเค มาดูขั้นตอนการเติมกันเลยนะครับ ก็ไปที่ปุ่มสีเขียวนี่นะครับ บวกนะครับ ตรงเติมเงินเข้า G Wallet นะครับ เติมเงินเลยนะครับ ธนาคารที่ต้องการจะเติมเงินนะครับ อันเนี้ยคือธนาคารของเรานะครับ เราก็เข้าไปที่ธนาคารของเรานะครับ เนี่ยครับข้างล่างจะเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ ผมแนะนำให้ไปที่แอป นะครับของแต่ละธนาคารนะครับ อย่างเช่น อันบนสุดจะเป็นแอปของไทยพาณิชย์ถูกไหมครับเดี๋ยวลอง อันอื่นบ้างจะเด้งเหมือนกันไหม เนี่ยเห็นไหมครับ กดมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกสิกรมันก็จะมีคำว่า QR พร้อมเพย์แล้วก็ตู้ ATM เหมือนกันหมดทุกครั้งนะครับเนี่ย ดูนะครับ เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นอะไรที่เหมือนกันเท่านั้นเอง เพียงแต่ว่าเราจะเลือกธนาคารไหนที่เราจะโอนไปเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวผมเลือกธนาคารที่มีตังค์น้อยๆหน่อย เอาละครับ ก็กดไปที่ KBank ของเรานะครับ จะเห็นว่าตรงนี้มี K Plus นะครับ เขาจะให้ ID ของ G Wallet มานะครับ ID ตัวเลขพวกนี้ที่อยู่ข้างบนเนี่ยที่มีคำว่าคัดลอกอยู่ด้านขวามือนะครับ มาดูวิธีการเติมก่อนนะครับเขาจะบอกว่าขั้นตอนที่ 1 คัดลอกรหัสนะครับ ก็คือคัดลอกรหัสตรงนี้เอง เดี๋ยวผม ขออนุญาตแป๊บหนึ่ง ลืม ใช้เครื่องมือตัวนี้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ โทษที ต่อ จะเห็นว่าเขาจะมีข้อที่1นะครับว่าให้เราคัดลอกนะครับ คือตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเรากดปุ่มคัดลอกนะครับ ดูข้อที่2นะครับ เปิดแอปพลิเคชัน K Plus เพื่อเริ่มทำการเติมเงิน นั่นหมายถึงว่าเราต้องเปิด แอป K Plus ของเรานะครับ เพราะตอนนี้เราจะใช้ K Plus ถูกไหมครับเดี๋ยวเรากลับไปก่อนเนาะโอเค อันที่3ก็บอกว่าไปยังเมนูเติมเงินเห็นไหมเขาบอกเสร็จเลยเห็นไหมเนี่ย ตรงเนี้ย ไปยังเมนูเติมเงินนะครับ อันที่4ก็นำ G Wallet ID ที่เรา Copy ข้างบนเนี่ยตรงเนี้ยนะครับ ไปวางนะครับใน e-wallet เห็นไหมครับนี่ตรงนี้เห็นไหมฮะ ตรงนี้ดูให้ดีๆนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาทำกันเลยเนาะโอเค กดคัดลอกครับ ตึง คัดลอกเรียบร้อยแล้วทำไงครับ ออกไปหน้าหลักเลยนะครับ กดไปที่รูปบ้านด้านล่างตรงกลางนี่นะครับ โทรศัพท์คนอื่นไม่มีรูปบ้านอยู่ข้างล่าง ตรงนี้ผมหมายถึงตรงนี้เนาะเอ๊ะมันเขียนได้ไหมอ๋อไม่ได้เพราะมันอยู่นอกจอแล้ว โอเคก็คือรูปบ้านที่อยู่ด้านล่างนี่เองนะครับ รูปบ้านกดไปเลยนะครับ แล้วก็มาที่ธนาคารของเรานะครับ แอปอุ้ยโทษ มาที่แอปธนาคารของเรานะครับ ตึง นะครับเดี๋ยว ครับจากนั้นเราก็มาที่คำว่าเติมเงินปุ่มนี้นะครับ นี่นะครับ เติมเงินครับ กลับไปใหม่เนาะเติมเงินนะครับ ตรงนี้นะครับ ธนาคารทุกธนาคารจะต้องมีนะครับคำว่าเติมเงินนะครับ กดไปเลยครับ จากนั้นก็มาที่ e-wallet นะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ กดเลยนะครับ ตึง นะครับ แล้วก็มาที่พร้อมเพย์ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับอุ้ยโทษทิ้งนะฮะ กดเลยครับ จากนั้นเราก็เอามือกดค้างตรงนี้นะครับ กดค้างตรงนี้นะครับ ช่องนี้นะครับเนี่ยครับ เมื่อกี้ที่เรา Copy มานั่นเองนะครับ กดค้างครับ อุ้ยโทษที มันหลุดไปยังเนี่ย กดค้างครับ แล้วก็ใส่คำว่าวางนะครับ แล้วก็ใส่จำนวนเงินเลย 1,000 เรียบร้อยนะครับ ต่อไป ช่วยบันทึกอันนี้แล้วก็พิมพ์ไปสักหน่อยก็ได้ครับปิด โอนไป เป๋าตัง เสร็จสิ้นนะครับ จากนั้นเราก็กด ยืนยัน เรียบร้อยนะครับ นี่ก็เป็นการเสร็จวิธีการโอนเงินของเรานะครับ เข้าไปที่แอปเป๋าตังเรียบร้อยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเช็คกันเลยว่ามันมีไหม มันเข้าไปหรือยังนะครับ มันเข้าปุ๊บเลยไหม เราก็ไปที่แอปเป๋าตังนะครับ ครับเราก็เข้ามาหน้าแอปเป๋าตังค์นะครับ จากนั้นเราก็ไปกดที่ G Wallet เหมือนเดิม เห็นไหมครับ เงินขึ้นมาเป็น 1,323 บาทแล้วนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นการเติมเงินแบบง่ายๆนะครับ ค่อยๆดูวิดีโอนะครับ ค่อยๆดูวิดีโอแล้วก็ค่อยทำตามนะครับ เพราะโทรศัพท์แต่ละเครื่องโทรศัพท์แต่ละเครื่องก็ไม่เหมือนกันแล้วแอปของธนาคารเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ พอเปิดแอปแล้วนะครับ ฟังดีๆครับเปิดแอปแล้วปุ๊บต้องไปคำว่าเติมเงินเท่านั้นนะครับ แล้วก็ทำตามขั้นตอนได้เลยนะครับ โอเค นี่ก็เป็นวิดีโอสั้นๆ ในการเติมเงินเข้าแอปเป๋าตังค์นะครับ ผมมาทำทบทวนให้อีกทีนึงนะครับ มีหลายๆคนถามมาเพื่อนๆก็ถามมากันนะครับ เยอะแยะเลย ก็เลยมาทำให้นะครับ โอเค งั้นก็ใครเห็นวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ คนใหม่ๆเข้ามาก็มากดติดตามกดกระดิ่งได้นะครับ ขอบคุณนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับช็อปชิม เที่ยวช็อป ให้สนุกให้คุ้ม ถ้าเรามีโอกาสแล้ว ผมแนะนำให้ใช้ให้เต็มที่เลยครับ อย่าปล่อยโอกาสหลุดไปนะครับ โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ